เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินชานมที่เราติดมากกินบ่อยสั่งบ่อยสุดๆ จะเป็นชานมไข่มุกของร้าน MINI BEAR นะคะ ปกติเราจะกินของสาขาบางแสนตลอด แต่วันนี้มาทำธุระที่พนัสในใจก็คืออยากกิน ซึ่งที่พนัสก็มีชานม MINI BEAR เหมือนกันค่ะ สาขานี้ก็คือแต่งร้านน่ารักมีความญี่ปุ่นมินิมอลโมจิมูใจ
และสิ่งนี้คือทำให้เราติดชานมร้านนี้ค่ะไข่มุก
เมนูที่เราชอบสั่งประจำนะคะ ชื่อว่าชานม MINI BEAR จะเป็นชานมไข่มุกที่ชาหอมๆด้านบน top มาด้วยวิปชีส
จากนั้นเขาก็โรยไฟแล้วก็ burn ผงโกโก้แบบนี้เลยค่ะ
แล้วแก้วนี้เมนูประจำของพี่แบงค์ combo สตรอเบอรี่ชีสเค้กคือบอกเลยว่าร้านเนี้ยมีเมนูให้เลือกเยอะมาก แล้วพี่อังสั่งอันนี้มาค่ะช็อกโกแลตครีมชีสโอริโอคือมันเป็นเมนูใหม่ค่ะ พี่อังก็คือไม่ได้เห่อของใหม่สักเท่าไหร่สั่งมากินเลย บอกเลยนะคะ ใครที่เป็นชาวพนัสเนี่ยในวันที่อากาศร้อนๆต้องการอะไรสดชื่นเนี่ยมาร้านนี้ด่วน เพราะว่าน้ำร้านเนี้ยมีให้เลือกทั้งชานมชาใสน้ำปั่นแล้วก็กาแฟ แล้วดูแก้วที่เราสั่งมาสิต้องใหญ่สุดเท่านั้นคือมันอร่อยอ่ะทุกคนชาก็คือหอมมากวิปชีสด้านบนก็คือละมุนสุดๆส่วนไข่มุกก็คือหนุบหนับไม่ไหวส่วนของพี่แบงค์นะคะ ถูกใจคนที่ชอบกินนมปั่นแน่นอนเพราะว่ามันหอมนมมากแล้วก็ได้รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆของสตรอเบอรี่แล้วก็มี crumble ให้เคี้ยวกรุบกรับด้วย ส่วนเมนูนี้พี่อังบอกว่าไม่ผิดหวังเลยที่สั่งมา คือช็อกโกแลตมันเข้มข้นมาก กินคู่กับครีมชีสละมุนละมุนกับโอริโอด้านบนก็คือลงตัว แล้วร้านนี้เขาก็มีครัฟเฟิลขายด้วยนะ ชิ้นก็คือโอเคเลยกรอบนอกนุ่มในหอมเนย ใครชอบกินชานมร้านนี้แบบเราบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าชอบสั่งเมนูไหนแต่พี่แบงค์คือเห็นของพี่อังอร่อยก็เลยไปสั่งเมนูโอริโอมาบ้างค่ะ กินสองแก้วไปเลยจ้า
พิกัดร้านนะคะอยู่แถวหอนาฬิกาพนัสทางไปโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์
ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินกันได้เลยนะ